สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ลุงจงนะครับ วันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชมมาทำสมุนไพรนะครับ แก้นอนไม่หลับนะครับ ผู้ที่มีอาการนอนไม่ค่อยจะหลับ หลับหลับตื่นตื่น นอนไม่ลึก โอ้โห ตื่นมาเป็นหมีแพนด้า <laughs> วันนี้ลุงจงมีสาระดีๆ มาฝากนะครับ นี่ครับ มาเอาสมุนไพรก่อนนะครับ เดี๋ยวขุดเอาก่อนนะครับ สมุนไพร นี่เลย ข่าครับ ข่าแก่นะครับ เนี่ย เขาต้องใช้ข่าแก่ๆ เนี่ย เหมือนลุงจงถืออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ พอล้างนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็ไปฝานเป็นแผ่นแว่นบางๆ นะครับ เป็นชิ้นบางๆ หรือใครจะทุบก็ได้นะครับ ตัดเป็นก้อนแล้วก็ทุบนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้แหละครับ ประมาณสักหกเจ็ดแว่นนะครับ แล้วก็นำไปต้มเลยนะครับ วันนี้ลุงจงก็เอาใบเตยมาใส่ด้วยนะครับ ต้มไฟเดือดเสร็จแล้วเราก็หรี่ไฟลง แล้วก็ต้มต่ออีกสัก 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็ยกลงได้เลยนะครับ สมุนไพรออกแล้วนะครับ เราก็เอามาเย็นๆ แล้วก็มาดื่มตอนก่อนจะนอนนะครับ ก่อนจะนอนหนึ่งแก้วกาแฟนะครับ ท่านจะหลับสบายนะครับ ถ้าใครกินดิบๆ ได้ก็กินได้เลยนะครับ ไม่มีพิษมีภัยนะครับ ข่าเรานี่เองนะครับ นี่คือสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ไม่มีอยู่ในตำราแผนปัจจุบันนะครับ มีแต่แผนโบราณนะครับ ใครมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่นก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ลุงจงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ